สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ พระอาทิตย์ตกยามเย็นนะคะ ที่หน้ามอมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะเพื่อนๆนะคะ มาดูนะคะ ยามเย็นๆลมพัดเย็นๆสบายๆนะคะเพื่อนๆนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะลารับขอบฟ้านะคะในวันนี้นะคะ อันนี้คือต้นไม้สวยไหมคะ อันนี้คือต้นอิน นะคะ ดูนะคะเพื่อนๆนะคะอินทนินนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยไหมคะ สีชมพูสวยสดงดงามเลยนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้นะคะ สีชมพูนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูชุติมาพร ชาแนลเพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะ ต้นอินทนินนะคะ อันนี้นะคะ สีม่วงสดใสสวยงามนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์นะคะกำลังจะลารับขอบฟ้านะคะเพื่อนๆนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆนะคะ ยามเย็นนะคะนี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามเลยนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาพลบค่ำแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ แต่วันนี้พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เราก็มาชมบรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ดูนะคะพระอาทิตย์นะคะกำลังจะลารับขอบฟ้านะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะดูนะคะสวยนะไหมคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ พระอาทิตย์นะคะกำลังจะลารับขอบฟ้านะคะ ดูนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆนะคะ ผิวน้ำนะคะ พอพระอาทิตย์กำลังจะตกใช่ไหมคะ นี่นะคะ กระทบกับ ขอบผิวน้ำนะคะ สวยงามเป็นธรรมชาติดีนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะลมพัดเย็นสบายเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามไหมคะ นี่นะคะดูฟังท้องฟ้านะคะ นี่ก็คือต้นไม้นะคะ อินทนินนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆนี่นะคะลมพัดเลยนะคะโอ้โหอากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ ดูขอบฟ้านะคะ ดูนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆนะคะ ลมเย็นสบายเลยนะคะ นี่นะคะพระอาทิตย์กำลังจะลารับขอบฟ้านะคะเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ นี่นะคะ พระอาทิตย์กำลังนะคะ จะตกดินแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ดูนะคะ ท้องฟ้านะคะ สดใสเห็นไหมคะ นี่นะคะ สวยเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ผิวน้ำนะคะ พัดนะคะ สวยงามเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะ นี่นะคะ พาภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะนำภาพสวยงามนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อให้ชมนะคะ ทิวทัศน์อันสวยงามนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ ดูนะคะ ยามเย็นนะคะ ที่หน้ามอมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะ เพื่อนๆนะคะ ยามเย็นนะคะ ดูต้นไม้นะคะ อินทนิลนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ นี่นะคะ สีม่วงสดใสเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ดูนะคะ สวยไหมคะ นี่นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ใกล้พลบค่ำแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ ยามเย็นสวยๆ ดูในท้องฟ้านะคะ เพื่อนๆนะคะ นำบรรยากาศมาฝากค่ะ เพื่อนๆนะคะ นำมาบรรยากาศยามเย็นนะคะ มาฝากนะคะ เพื่อนๆนะคะ มาชมความงามนะคะ ยามเย็นนะคะสวยงามเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ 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 เพื่อนๆนะคะ ดูรอบๆนะคะ สวยงามไหมคะ เพื่อนๆนะคะ นะคะ ยามเย็นนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามไหมคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ นะคะ นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้านะคะ นะคะ ยามเย็นนะคะ เพื่อนๆนะคะ สายน้ำเย็นๆพัดเย็นสบายๆนะคะ อากาศก็สงบนะคะ นะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังตกดินนะคะ สวยๆเป็นธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยงามไหมคะ เพื่อนๆนะคะ พามาชมบรรยากาศอันร่มรื่นนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาทุ่มแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้านะคะ เพื่อนๆ ลมพัดเย็นสบายๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ นะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะลาลับขอบฟ้านะคะ เพื่อนๆนะคะ เนี่ยนะคะ สถานที่นะคะ สวยงามร่มรื่นนะคะ เพื่อนๆนะคะ มาพักผ่อนกันได้นะคะ มาชมบรรยากาศยามเย็นกันได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ เป็นสถานที่สวยงามนะคะ นี่นะคะ พักผ่อนยามเย็นนะคะ มาชมพระอาทิตย์นะคะ ตกดินนะคะ เพื่อนๆนะคะ ใกล้พลบค่ำแล้วนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ พระอาทิตย์นะคะ ยามเย็นจะรารับขอบฟ้านะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ สวยงามเป็นธรรมชาติไหมคะ ดูนะคะ สวยงาม ลมพัดเย็นๆ ต้นไม้สวยๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ท้องฟ้านะคะ ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ สวยงามเป็นธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ อากาศสดชื่นนะคะ อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ สูดอากาศยามเย็นนะคะ เพื่อนๆพักผ่อนกันนะคะ ลมเย็นๆสบายๆนะคะ พระอาทิตย์ก็จะรารับขอบฟ้านะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็มาชมบรรยากาศที่สวยงามนะคะ ร่มรื่นนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆนะคะ ท้องฟ้านะคะ นี่นะคะ ยามเย็นๆนะคะ ลมพัดเย็นๆสบายนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะเพื่อนๆนะคะ นะคะ นี่นะคะ พามาชมอะค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ นี่นะคะ พักผ่อนสบายๆนะคะ พระอาทิตย์ก็จะรารับขอบฟ้านะคะ เพื่อนๆนะคะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ สายน้ำนะคะ มันร่มรื่นนะคะ สวยงามเป็นธรรมชาติดีใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะ พระอาทิตย์ก็จะเริ่มรารับขอบฟ้าแล้วนะคะ สายน้ำนะคะ พระอาทิตย์ก็กระทบกับสายน้ำนะคะ ดูเป็นธรรมชาติไหมคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามเป็นธรรมชาติดีใช่ไหมคะ นะคะ มาฝากกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ